ก็เอา โอ้ ตรงนี้มาเฮ็ดซีซะฮอ
ก็ดีตึม
เป็นจังได๋เป็นจังได๋ฮีฮักฮีค่อยสร้างนี่เป็นไตอีคามฟ้าคำฝนอยู่บ่ ตี <laughs> ลองดูสักแปดๆอ่ะ สบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้ค่อยจะหาคนไปหาสร้างฮีหักนำสั้นแก้วสั้นหูนะ อากาศร้อนๆสิเราจะไปหลบแดดอยู่ฮีหัก สร้างฮีหักด้วยมันสมองและวิธีของเฮา วิธีของเฮานี่โอ้สร้างฮีหักนี่ยำยอดนะคนแต่เบิ่งแต่บอลนังนี่เอออันนี้ขนาดขึ้นทู่มาน้อยเดียวนี่ แต่อีเดินไปประมาณสองร้อยกิโลเมตรแล้วขึ้นทู่ไปนะ ช่วงนี้ขึ้นมาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหงื่อย้อยแห้งอีหลีไปไปลุ้นนำกันทุกคน มีหยังมีหยังบ่มีหยังบ่
โอ้บ่มีบ่มีบ่มี
โอ้ระวังห่างไปกะ
หันลมละเหิงไหมเนี่ย
โอ้ตัวกวนอย่างไม่เนาะแต่กี้อาจจะแม่นกวนมีกวนเสือกวนสิ่งกวนสร้างก็ได้ แต่ปัจจุบันบ่แม่นละ
มีเสือล้าง
โอ้ ย่างขึ้นมาตอนนี้ก็ได้บ้งเศร้าเปอร์เซ็นต์แล้วคนแต่มีอะไรให้ลุ้นๆทุกคนฮัดเออเดินเจอมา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  ภาพเลย ลุ้นแน่นอนทุกคน หางนก หางนกเต้นนะ โกนนะโกนถ้าเบิ่งไว้เด้อเบิ่งดีๆเคาะเบิ่ง เขาก็บ่เอานะเคาะสิ แต่นี่ก็บ่เอา เฮ้ย ไปไปไปต่อไปต่อโอ้โหเปิดได้เรื่องนกกระโบมี โอ้ยคนหู้แล้ววันนี้โอ้ อาดเออเกือบตาย อาดตัวคนหู้รอลมพัดเย็นดีขนาดวันนี้ จุดชมวิวที่ดีที่สุดนะในการมาปลาวันนี้ จากอันทู่หน่วยนี้ชมวิวหูหน่วยนั้นว่ามีอย่างไร ไปไปไปต่อ โอ้ มาฮอดถึงผู้ดีๆไว้สิสร้างค่าไปสร้างอีฮักดีๆมาสำรวจเบิ่งต้นไม้ต้นนี้แล้ว บ่น่าไว้ใจปานใดนะมันหวกแล้ว ยานมันโยนใส่คอซ้ำไปไปไปซอกเคหักบนอื่น เจ้ารู้สึกมอยได้บ่อ้าย ก็บ่มอยปานใด
เอาแค่ตัว
มันลอมยอมเยี่ยม <laughs> โอ้ย
ในทางมาได้ช่วงร้อยกิโลเมตร
ไปไปไปหาแนวกินลิ้นก่อนดูก่อนที่ฮอตมาช่วย จะได้
อ๋อเป็นพวงหลายครับ
อ้าว
เขาจะมันบินไปปะ
เอาเอาเมีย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สู้ๆหางนั้นนะตกนะตกนะ ไปจักตัว
ไอ้ชามตัวนึงไปใช่เหรอ ไป
ตัวหนึ่งบินไปแล้วหาตัวหนึ่ง
โอ้ยตัวใหญ่เขามัววะเนาะ
ลองกินดูแซ่บบ่ บ่เอานะหน่อไม้นะคันกินหน่อไม้พามาตายอีกหูย
กินมันตกเนาะ
<laughs> สิมึงดู อ่ากินดิบเลย อืม เบิ่งเป็นตัวยังไง
อืม
กิน
มัน
เบิ่งกินเลยกินเลยกินเลยบ่กินหรอก
บ่กินนี่
กินน้ำหรอกกินเลย
นี่ตัวนี้ตัวนี้ หัวตัวหัวตัวนึงเอาเลย
สอ ยังสออีกอยู่กินเบิดก่อนว่า ตีนก็บ่ออกเอ้ย
อืม
มันยางไวก็ตีนมันก็ไร บ่เกาะขี้ศพฮะ
อื ม
ไปเอาอีกไป
มีแห้งแล้วเนี่ย
มีแห้งแล้วเพิ่มโปรตีนอย่างดี โปรตีนสัตว์เลิศติยะ
เอามีดมา
มีนี่ ไปไปไปหาสร้างยีหักของก่อน สร้างยีหักดีๆ โอเคทุกคนตอนนี้เขาก็มาฮอตตัวนายหานเขาเข้าป่ามาหลายแล้วมั้งมาเห็ดซีซะฮอ ให้กำลังใจนะมาแล้วยิ้ม แต่เขาก็จะย่างต่อไปทุกคนเพราะว่านี่เป็นจุดที่เราจะสร้างยีหักค่ะไปไปต่อ มาเห็นนี่ก็เป็นกำลังใจแล้วนะยิ้ม โอเคทุกคนตอนนี้ก็ฮอตบอลที่สร้างที่หักของเราเพราะว่าบอลนี้นะมีมักไม้ไล่มักไม้เป็นตานะเสียบขนาดนะ เขาก็สร้างที่หักแล้วก็มันเลยกินอาศัยบำรุงมักไม้พร้อมแก้เมื่อย ตอนนี้เขาก็บอกกินเถอะเขาจะ หา เบิ่งทำเลดีๆสร้างที่หักก่อน ให้จะแม่นบงนี้ละอ้าวปวดหัวไทยอันนี้กัน เนี่ยเนาะวันนี้เนาะคักๆอ้า ยาวดีๆ โอ้หากับเข้าเกิน ที่หักของบนยักษ์ที่หักของนะที่หักตัวขาวซิวๆ นี่นี่ สร้างที่หักด้วยไม้ไม้ลำเดียวนี่นะเอาสบายสบาย เฮ้ย อันนี้ไม่เศร้าสร้างใส่เสาเดียวตัวเฮี้ยงที่ฮักเขานะ เฮ็ดบ่คือหมูอีก โอ้ความเข้าของมิด แบบนี้ดี เหมาะสมดีนะบอลนี้นะ อากาศก็ดีๆอีกหักเสาประมาณพวก ครึ่งมื้อคน โอ้ลืมแหลมตัวนี้ ที่หักเสาเดียวอ่ะอาจจะทุกคนอาจจะบ่เคยเห็นแต่นี่ละที่สร้างเป็นตำนานครับเบิ่ง เบิ่งไว้ดีๆเสาเดียวเอาอยู่ ไปไปที่หาไปตัดใบเคาะ มามุง ใบคอก็ตำดีขนาด นี่ ได้ ก่อนอื่นก็ต้อง เลาะเลาะน้ำมันออกก่อนคันบ่อยากมันปักมือ เลาะน้ำออกดีๆ นี่ อ่ะอันเป็นมือถึง ใบนี้ใบดีกว่าหมู่เราต้องเอามุง นี่ หากมันก็ปิดทางมันก่อน อืมกลมเข้า อยากสิเว้านะ อาจจะขาดอาจจะขาดบ่หึงนะ ขาดคิดบ่หึง
คนที่ คนอะไร
บางคนอาจจะขาดคิดบ่หึงนะ
ชุดดีเด้อหุ่น
สุดนี่ได้หดแน่นอนนั่น โอ้ คนออกจากหาดของหิน สิเป็นคนดังแท้บ่
เป็นเป็น
ดังไฟนะ สิดังได้อยู่บ่ แบกหน้าที่กันเรียบร้อยดังไฟ ไล่หินไล่ยุงก่อนอื่นหมดอะ สู้
อืม
จังใดก็แซ่บๆเด้อ
บุกเกอร์พี่ บุกเกอร์ก็
จังใดก็แซ่บๆเด้อเนี่ย จังใดก็แซ่บๆนะ มาป่าครั้งเดียวเนาะแซ่บๆเด้อเด้อ
อุ้ยเชี่ยเขาได้ยินตึม อ่า
เป็นจังได๋เป็นจังได๋ฮีฮักฮีค่อยสร้างนี่เป็นไตข้ามฟ้าข้ามฝนอยู่บ่รีวิวเข้าเบิ่งดู มันคงเนาะลอยบ่จากสหาบเศร้า ลองโหนเบิ่งลองโหนเบิ่ง น่ะมั่นใจมั่นใจ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ก็ได้
จักบ่นอนเด้นอนได้อยู่บ่ลองเบิ่งลองเบิ่ง
นอน
อ่า โอ้มันก็สำบายแล้วแล้วนอนตากลมนี่ให้หามุดดีๆแล้วก็ไปต่อ
โอ้ คักอยู่คักอยู่
นี่นี่ มามาเก็บไปหาอันมักไม้มาจีเบิ่งเนี่ย ผลไม้เฮาโอ้โธ่
โอ้ โอ้สุดเอ๊ะ
เอ้ย วางกำดักอะเอ้ย
มีงานกูแล้ว
<laughs> เบิ่ง
โอ้สอง อะไรเหงาดิซ้ำ
มักสิได้ก็ไปแต่กินนะ
มากอันนี้วะเอาไปจี้
นี่
อันแข็งๆเพราะว่ามักออนจะเอาก็แข็ง
ลองลองลอง เอามาแข่งนี่ ลองดูลองจีกินจากคุณละมักลองเหมือนก่อน
เอากินจะได้ไม่จักกำ
เอาสปักแล้วก็มับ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 นี่ตี ฮิตีมักฮิตีมักอันนั้นเฮียเอามาเขียวเขียวกันเอาอันนั้นนะ
เอ้ยมาเขียวๆเนี่ย
เอามาเขียวเขียวนี่
เหลืองหน่อยไม่เป็นนะ
มักใหม่ก็อยู่มอเอกนะหีหักเขานี่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะ
มันเมนอยู่บ่
มันอีหลี
ละละละลองเบิ้งลองเบิ้ง ยี่รสชาติได้เนาะ
ลองจีเบิ่งลองจีเบิ่ง ทิ่มใส่กองไฟแล้วแล้ว
เดี๋ยว
เห็นเขากินอยู่ว่าติ นี่ นี่ออกมาอยู่ดอกที่เบ็ดนี่
เอา
<laughs> เออปากให้มันกระสุกเลย
เอาแต่รุ่นไฟลิ้นก่อนเนาะ
เป็นเซฟได้มั้ยนี่ จังได้จังได้
กินชิมแตง
ปาดจีลูกซีน
โอ้โอ้ โอ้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 
<laughs> บ่มีผู้ใดว่าอย่างนั้นแล้วจีลูกซีนเจ้าเอาขิมเจ้ากองไฟจิดำมือบ่ได้
จะได้กินบ่
โอ้โอ้โอ้ มาแล้วกองไฟก็มาแล้ว ดับยากอ่ะ จีจีลูกซีนจีจะได้ก็เบิ่งเหียนแบบเขาได้โอ้เขาจีบ่เป็นฮะจีจะได้เขาจีเลย
ทีทีนี้ทีนี้
เออ
ทีนี้ทีนี้เชฟ
เอาวางใส่กองไฟสิ
อืมเชฟ
จีลูกซีน
ลูกชิ้น
สมซื้อจีเนาะ เขาเอาไว้เฮิ่งนั้นเขาเอิ้นข้างเนาะ
แล้วก็ เอาข้าง
ลองเสียได้ก็เขาเฮ็ดนะเขาข้างเขาจีชาวบ้านเฮ็ดทั่วไปเนี่ย
ทีนี้ข้างทีนี้เยอะ
โอ้อันนั้นเขาเอิ้นข้างลูกซีนอ๋อไม่ครับไม่ครับไล่เอาแม่ฮะมาจีมาจีสู้สู้สู้นะ นั่นนั่นนะไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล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 ่ปั๊บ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 
โอ๊ยแม่
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้ว
ว่าเจอมันยังรู้สึกดีกันเนาะ
อ่าจิตสัมผัสมันดีขนาดโน่ อ่าเป็นตาแซ่บแล้ว
อันนี้ลูกชิ้นเพชรได้ยัง
มักอันนั้นนะมักยังลองกองคือครับมักลองกอง
โอ้ดำบุดเนาะ ไปสุดแล้ว
ไปกินกินกินข้าว มามากินข้าวเด้อโอ้ลืมให้เจ้าหินเจ้าท่าน
หยิบชิ้นห้า
เอาลูกซีนแลกเอาซีนกันเนาะ
อืม ที่หมูยังคักฮะ
ลูกซีนหมูต้องแลกเอาหมูมือคำมือแรกนี้ฮะได้ฮะมัน ถ้าแลนมาแล้วก็ตำต่อตายให้เบิ่ง เนาะมันได้มันได้ก็ได้
อืม
ถ้าตำต่อตายเลยนะ <laughs> บ้าเลยเฮ็ดจะอื่นมันยาก
ใบหม่อนก็ตึ้มรอบนึง
อืม
รอบอีกเขาแรงอะ
โอ้ในเนาะ ซ้ำๆเลยเออสั่งจีไปมือหน้านี้ตั้งหานให้ <laughs> อืม ตี <laughs> ลองดูโอ้ยสักแปดๆอ่ะ
<laughs> ไปไปเลยมึง
<laughs> ลูกชิ้นนี่ครับ สบายครับ นอนพักผ่อนดีๆให้เขาเรียนเบ็ดดีๆก็เนาะค่อยไปต่อ
ลูกชิ้นแต่ง มีเจ๊อันนั้น
บ่มีใคร บ่มีผู้ใดสุขซ้ำค่อยแล้ว บริษัทนี่เฮ็ดลูกชิ้นเป็นหัดเนาะ
หัวเขาอ่ะ